สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาต่อกันในเรื่องของการหารยาวนะคะ โดยการแสดงวิธีทำนะคะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูให้แบบฝึกหัดไปนะคะ2ข้อถูกต้องไหมคะ ได้ทำกันไหม วันนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะคะ โอเค เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ โอเค ข้อที่1นะคะ โจทย์เขาบอกว่า9หาร3เอา4นะคะ9หาร3นะคะคำตอบที่ได้คือ3นะคะ ตอบถูกกันไหมคะ วิธีทำถูกไหมเอ่ย นะคะข้อ2คือ8หาร2 8หาร2นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือตอบ4นะคะนักเรียนถ้านักเรียนทำผิดนะคะนักเรียนแก้ลงในสมุดของนักเรียนได้เลยนะคะ โอเค แก้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูตัวอย่างการหารยาวอีก แบบหนึ่งนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้คุณครูจะให้โจทย์มา9หาร2นะคะ9หาร2มาดูการแสดงวิธีทำกันนะคะ โอเค เวลาแสดงวิธีทำเอาเลข9นะคะเป็นตัว ตั้งนะคะเอาไว้ในเครื่องหมายหารนะคะ2เป็นตัวหารนำมาวางไว้ หน้าเครื่องหมายหารนะคะหรือสัญลักษณ์การหารนะคะ นักเรียนก็ดูแม่ที่แม่สุคูณแม่2นะคะ2คูณอะไรแล้วได้9นะคะ ลองไล่ดูนะคะ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8นะคะ2คูณ5เป็น10อ้าวเลย9ไปแล้วนะคะไม่มีนะคะไม่มี9 2คูณอะไรไม่มี9เลยทำยังไง ให้นักเรียนดูอย่างนี้ค่ะ2คูณอะไร ที่ ผลลัพธ์ออกมาแล้วใกล้เคียง9มากที่สุด ตัวอย่างเช่น2คูณ4เท่ากับ8 8ใกล้เคียง9มากที่สุดใช่ไหมคะแต่บางคนบอกว่าคุณครูขา2คูณ5ก็เท่ากับ10ใกล้เคียง9เหมือนกัน มีเงื่อนไขอย่างนี้นะคะ ผลที่ได้ออกมาจะต้องน้อยกว่าเลข9นะคะจะต้องน้อยกว่า ตัวตั้งของเรานะคะคือ9นะเพราะฉะนั้นคุณครูจะเลือกใช้2คูณ4นะคะ อันนี้นักเรียนก็เหมือนเดิมนะคะนำเลข4นะคะตรงนี้ ไปไว้ด้านบนของเครื่องหมายหารนะคะอย่าลืมตั้งหลักให้ตรงด้วยนะคะ ต่อไป นักเรียนนำเลข8นะคะมาไว้ด้านล่างนะคะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้ให้นักเรียน เอา9นะคะลบ8นะคะนักเรียนอย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันด้วยนะคะ9ลบ8 9ลบ8ได้เท่ากับ1นะคะ9ลบ8ได้เท่ากับ1คราวนี้ เราก็มาหารต่อเลยดีกว่านะคะ2คูณอะไรได้1นักเรียนมีไหมคะ ไม่มีเหมือนกันนะคะ2คูณ1ไม่มีนะคะ2คูณ2คูณ1เท่ากับ2นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่เอานะคะ มันมากกว่าเลข1ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลยนะคะ คำตอบของเราคือ4นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะตัวด้านล่างเราจะเรียกว่าตัวเศษนะคะ เราจะเรียกว่าตัวเศษนะคะ เวลาตอบนะคะนักเรียนจะตอบได้ว่า4เศษ1เวลาตอบนะคะตอบ4เศษ1นะคะนักเรียน โอเคคราวนี้เราลองมาตรวจคำตอบกันดูนะคะว่า ไอ้4เศษ1เนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม โอเคสูตรการหาคำตอบไอตรวจคำตอบของเรานะคะคือ ผลหารคูณด้วยตัวหารเท่ากับตัวตั้งนะคะผลหารคูณตัวหารเท่ากับตัวตั้ง ผลหารของเราเมื่อกี้เท่าไหร่นะ อยู่ข้างบนใช่ไหมคะคือ4คูณ ตัวหารของเราคือ2นะคะ4คูณ2เท่ากับ8อ้าว ไม่ได้เท่ากับ9ทำยังไงล่ะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าเรามีตัวอะไรอยู่เลข1นะคะคือตัวเศษ ถ้ามันมีตัวเศษนะคะ ให้นักเรียน เอามาบวกเศษด้วยนะคะ ผลหารคูณตัวหารนะคะบวกด้วยเศษนะคะบวกกับเศษจะต้องเท่ากับตัวตั้งลองบวกดูนะคะ4คูณ2ใช่ไหมคะ4คูณ2เป็น8 8บวกอีก1เท่ากับ9ตรงแล้วใช่ไหมคะ โอเคเพราะฉะนั้น 4 เศษ1นะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ4เศษ1เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วันนี้นะคะคุณครู มีใบงานให้นักเรียนนะคะที่ แจกนักเรียนไปแล้วนะคะมี2ใบนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะจะเป็น อาจจะใบละ3ข้อรวมเป็น6ข้อนะคะแบบที่มีเศษแล้วก็ไม่มีเศษนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนถ่ายรูปลงในกลุ่มไลน์เพื่อให้ครูตรวจด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ